ทักทายทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมธี วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปสำรวจมหานครอันยิ่งใหญ่ทั่วโลก ผ่านข้อมูลตัวเลข ประวัติสั้นๆ และความน่าสนใจของแต่ละเมือง เพื่อให้เห็นภาพรวมของการเติบโตทางประชากรและเศรษฐกิจในระดับโลก สวัสดีครับเพื่อนๆ ชาวช่องเมธีทุกท่าน เคยสงสัยกันไหมครับว่า บนโลกใบนี้ เมืองไหนกันนะ ที่มีประชากรเยอะที่สุด เมืองไหนคือศูนย์กลางความเจริญที่ผู้คนหลั่งไหลเข้าไปอาศัยอยู่มากที่สุด และอะไรคือสิ่งที่ทำให้เมืองเหล่านั้น เติบโตจนกลายเป็นมหานครยักษ์ใหญ่ที่น่าทึ่งขนาดนี้ วันนี้เมธีจะพาทุกคนไปเจาะลึกเมืองที่ใหญ่ที่สุดในโลก ตามข้อมูลล่าสุดที่เราได้มา ซึ่งแต่ละที่นี่บอกเลยว่า ใหญ่จนน่าทึ่งจริง ๆ ครับ บางเมืองคุณอาจจะคุ้นเคยดี แต่บางเมืองคุณอาจจะไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อนด้วยซ้ำ มหานครสุดคึกคักตั้งแต่เอเชียไปยุโรปและอเมริกาใต้ ที่จะทำให้คุณได้เห็นว่าโลกของเรากำลังขยายตัวเร็วแค่ไหน และชีวิตของผู้คนนับสิบล้านในแต่ละเมืองเป็นอย่างไร ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ ก่อนที่เราจะไปดูรายชื่อเมืองต่างๆ เรามาทำความเข้าใจคำว่า เขตเมือง หรือ Urban Agglomeration กันก่อนนะครับ เพราะมันไม่ใช่แค่เมืองหลวง หรือตัวเมืองอย่างเดียวคำว่า เขตเมืองนี้มีความหมายกว้างกว่าครับ มันคือพื้นที่ที่มีประชากรหนาแน่นและมีการก่อสร้างต่อเนื่องกัน ซึ่งมักจะรวมถึงตัวเมืองหลัก และพื้นที่ชานเมืองที่อยู่ติดกันทั้งหมดครับ ลองนึกภาพดูนะครับ ไม่ใช่แค่ในใจกลางเมืองที่มีตึกสูงๆ แต่ยังรวมไปถึงพื้นที่โดยรอบที่ผู้คนใช้ชีวิตทำงานและเดินทางเชื่อมต่อกันอย่างหนาแน่นนั่นแหละครับ ซึ่งเป็นการจัดอันดับตามจำนวนประชากรในเขตเมืองนั้นๆ ตัวเลขที่เราจะเห็นคือหน่วยล้านคนนะครับ และยังสะท้อนถึงความแออัดของประชากรได้เป็นอย่างดีเลยครับ เกริ่นไว้เลยว่า ทวีปเอเชียของเรานี่เลยครับ คือศูนย์รวมของมหานครยักษ์ใหญ่ส่วนใหญ่ของโลก เอาละครับ เมื่อเข้าใจตรงกันแล้ว เรามาเริ่มจากเยอะไปหาเยอะๆ จนถึงเยอะมากๆ จนสุดที่เยอะมากๆ มากที่สุดครับ พร้อมที่จะตะลึงกับความยิ่งใหญ่ของเมืองต่างๆ แล้วใช่ไหมครับ รวมแล้วมีทั้งหมด สิบห้า เมือง ว่าแล้วไปกันเลยดีกว่าครับ เมืองแรกเมืองปักกิ่ง หรือ beijing ประเทศจีน ปักกิ่งเป็นเมืองหลวงอันเก่าแก่และทรงพลังของประเทศจีน ด้วยการที่มีประชากรประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า ล้านคน ปักกิ่งไม่เพียงแต่เป็นศูนย์กลางทางการเมืองและวัฒนธรรมของจีนเท่านั้น แต่ยังเป็นเมืองที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า สามพัน ปี เป็นเมืองที่เต็มไปด้วยพระราชวัง วัดวาอาราม และสถาปัตยกรรมที่น่าทึ่งอย่างกำแพงเมืองจีนบางส่วน ซึ่งก็อยู่ไม่ไกลจากที่นี่ และในขณะเดียวกัน ก็มีตึกระฟ้าและเทคโนโลยีล้ำสมัย เป็นเมืองที่ผสมผสานความเก่าแก่และความทันสมัยได้อย่างลงตัวจริง ๆ ครับ และด้วยจำนวนประชากรขนาดนี้ทำให้ปักกิ่งเป็นเมืองที่มีความคึกคักตลอดเวลาครับ อีกสองเมืองที่ครองตำแหน่งร่วมกันครับ คือนิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกา และกรุงเทพมหานคร แบงคอกไทย ไงล่ะ กทม เราไม่เล็กนะจ๊ะ เริ่มที่นิวยอร์กหรือ The Big Apple ของสหรัฐอเมริกา โดยประชากรถึง ยี่สิบเอ็ดจุดแปด ล้านคน นิวยอร์กจึงเป็นเมืองศูนย์กลางทางการเศรษฐกิจ การเงิน วัฒนธรรมและแฟชั่นของโลกเลยก็ว่าได้ครับ ใครๆก็อยากไปสัมผัสสีสัน และความคึกคักของเมืองที่ไม่เคยหลับไหลแห่งนี้ ทั้ง Wall Street ที่เป็นหัวใจของการเงินโลก บรอดเวย์ที่เป็นแหล่งรวมละครเวทีระดับโลก หรือแม้แต่การเดินเล่นในเซ็นทรัลพาร์คที่เป็นปอดของเมืองนี้ มหานครแห่งนี้เต็มไปด้วยความฝันและความหลากหลายจริง ๆ ครับ และอีกหนึ่งเมืองที่ภูมิใจนำเสนอมาก ๆ ครับ นั่นก็คือกรุงเทพมหานครของประเทศไทยเรานี่เองครับ โดยประชากร ยี่สิบเอ็ดจุดแปด ล้านคนเท่ากันกับนิวยอร์ก กรุงเทพเป็นหัวใจของประเทศไทย ทั้งในด้านเศรษฐกิจ สังคม และวัฒนธรรม เป็นเมืองที่มีชีวิตชีวา อาหารอร่อย และผู้คนเป็นมิตร ให้ลองนึกภาพดูนะครับ จากตลาดวิถีชุมชนที่ยังคงวิถีชีวิตแบบดั้งเดิม จนถึงห้างสรรพสินค้าหรูหราทันสมัย และรถไฟฟ้าที่เชื่อมต่อกันทั่วเมือง แม้จะขึ้นชื่อเรื่องรถติดสักหน่อย แต่กรุงเทพก็เป็นเมืองที่มีเสน่ห์เฉพาะตัว ที่ดึงดูดทั้งชาวไทยและต่างชาติได้อย่างน่าอัศจรรย์ครับ
ลำดับถัดมาได้แก่เมืองเซาเปาโล ประเทศบราซิล เราข้ามฟากไปทวีปอเมริกาใต้กันบ้างครับ เซาเปาโล ประเทศบราซิล ด้วยที่มีประชากร ยี่สิบสองจุดหก ล้านคน เป็นมหานครที่ใหญ่ที่สุดในทวีปอเมริกาใต้ และเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจที่สำคัญของบราซิลเลยทีเดียว เซาเปาโลเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยความหลากหลายทางวัฒนธรรม ทั้งผู้อพยพจากทั่วโลกที่หลั่งไหลเข้ามา เป็นเมืองที่มีความคึกคักตลอดเวลา และมีอัตราการขยายตัวตลอดครับ
ขยับขึ้นมาที่อันดับถัดมา กรุงไคโร เมืองหลวงของอียิปต์ ด้วยประชากร ยี่สิบสองจุดแปด ล้านคน กรุงไคโรเป็นเมืองที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่าพันปี เป็นประตูสู่โลกอารยธรรมโบราณของฟาโรห์ มีพีระมิดกิซ่าและสฟิงซ์อันโด่งดังที่อยู่ไม่ไกลจากใจกลางเมือง และแม่น้ำไนล์ที่หล่อเลี้ยงชีวิต เป็นเมืองที่เต็มไปด้วยมนต์ขลังที่ผสมผสานความเก่าแก่และความวุ่นวายของชีวิตสมัยใหม่ได้อย่างน่าทึ่งครับ มาถึงเมืองลำดับที่ สิบ แล้ว เมืองทากา เมืองหลวงของบังกลาเทศ มีประชากร ยี่สิบสามจุดหนึ่ง ล้านคน ทากาเป็นอีกหนึ่งเมืองที่มีประชากรหนาแน่นมากที่สุดในโลก เป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจและวัฒนธรรมของบังกลาเทศ เมืองนี้เต็มไปด้วยสีสัน ความวุ่นวาย และชีวิตชีวา ที่ผู้คนจำนวนมากใช้ชีวิตร่วมกันอย่างคึกคัก เป็นภาพสะท้อนของการเติบโตของประชากร ในภูมิภาคเอเชียใต้ได้เป็นอย่างดีเลยครับ มาต่อเมืองที่หลายคนน่าจะคุ้นเคยกันดี กรุงโซล เมืองหลวงของเกาหลีใต้ มีประชากร ยี่สิบห้าจุดสอง ล้านคน โซล เป็นเมืองแห่งนวัตกรรม แฟชั่น เคป๊อป และเทคโนโลยีระดับโลก เป็นเมืองที่มีความผสมผสานระหว่างประวัติศาสตร์อันยาวนานของราชวงศ์โชซน กับความทันสมัยล้ำยุคได้อย่างลงตัว มีทั้งพระราชวังเก่าแก่ สวนสวยๆ และย่านช้อปปิ้งที่คึกคักตลอดเวลา เป็นเมืองที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวและผู้คนจากทั่วโลก ให้มาสัมผัสประสบการณ์ที่ไม่เหมือนใครครับ กรุง Mexicocity เมืองหลวงของเม็กซิโก ด้วยมีประชากร ยี่สิบห้าจุดสี่ ล้านคน จนเป็นมหานครที่ใหญ่ที่สุดในทวีปอเมริกาเหนือ และเป็นเมืองหลวงที่เก่าแก่ที่สุดในทวีป โดยเมืองนี้ตั้งอยู่บนที่ราบสูง เคยเป็นอาณาจักรของชาวแอสเท็กมาก่อน จึงเต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ อารยธรรมโบราณ และสถาปัตยกรรมสเปนที่สวยงาม เป็นเมืองที่มีสีสันและชีวิตชีวา ในแบบฉบับละตินอเมริกาที่น่าสนใจมากๆครับ ต่อมาเมือง Mumbai ของอินเดีย มีประชากร ยี่สิบเจ็ดจุดหก ล้านคน Mumbai เป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจและการบันเทิงของอินเดีย หรือที่รู้จักกันในนามว่าบอลิวูด เป็นเมืองที่ไม่เคยหลับไหล และเต็มไปด้วยความฝันของผู้คน เมืองนี้มีความแตกต่างกันอย่างสุดขั้ว ทั้งความมั่งคั่งของเศรษฐีพันล้าน และความแออัดของสลัม แต่ผู้คนมากมายก็ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างน่าทึ่ง และปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไปได้อย่างรวดเร็วครับ ถัดมา กรุงมะนิลา เมืองหลวงของฟิลิปปินส์ มีประชากร ยี่สิบ เป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจและวัฒนธรรมของฟิลิปปินส์ เมืองนี้มีความผสมผสานของวัฒนธรรมตะวันตก จากอิทธิพลสเปนและอเมริกา มีทั้งย่านประวัติศาสตร์เก่าแก่ และย่านธุรกิจที่ทันสมัย เต็มไปด้วยสีสันและชีวิตชีวาในแบบฉบับชาวฟิลิปปินส์ครับ เหลืออีก ห้า เมืองแล้วครับ โดยเมืองอันดับที่ ห้า คือ กรุงจาการ์ตา เมืองหลวงของอินโดนีเซีย มีประชากร ยี่สิบเก้าจุดห้า ล้านคน กรุงจาการ์ตาเป็นมหานครที่เติบโตอย่างรวดเร็ว และเป็นศูนย์กลางทางธุรกิจและการค้าที่สำคัญของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยจำนวนประชากรที่เฉียดใกล้จะแตะ สามสิบ ล้านคน ทำให้เมืองนี้เต็มไปด้วยพลังงาน และความคึกคักตลอดเวลา เป็นเมืองที่สะท้อนถึงการพัฒนาอย่างก้าวกระโดดของอินโดนีเซียได้เป็นอย่างดีครับ กลับมาที่อินเดียอีกครั้ง กรุงเดลี เมืองหลวงของอินเดีย มีประชากร สามสิบห้าจุดเจ็ด ล้านคน กรุงเดลีเป็นหนึ่งในเมืองที่เก่าแก่ที่สุดในโลก มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่าหลายพันปี เป็นศูนย์กลางทางการเมืองและวัฒนธรรมของอินเดีย เมืองนี้เป็นดั่งเหมือนพิพิธภัณฑ์มีชีวิต ที่คุณจะพบกับมรดกทางประวัติศาสตร์มากมาย และในขณะเดียวกันก็มีการเติบโตของประชากรสูงมาก ทำให้เป็นเมืองที่มีความหลากหลาย และความซับซ้อนที่น่าค้นหาครับ เรามาถึง สาม เมืองอันดับสูงสุดแล้วครับ เมืองนี้ที่หลายคนรู้จักและอาจจะอยากไปสัมผัสด้วยตัวเองครับ นั่นก็คือกรุงโตเกียว เมืองหลวงของญี่ปุ่น ด้วยประชากร สี่สิบเอ็ด ล้านสองแสนคน โตเกียวได้รับการยอมรับว่าเป็นหนึ่งในเมืองที่ล้ำสมัยที่สุดในโลก ทั้งด้านเทคโนโลยี แฟชั่น และวัฒนธรรมป๊อป เป็นเมืองที่มีระบบขนส่งสาธารณะยอดเยี่ยม เป็นต้นแบบของการวางผังเมืองยุคใหม่ ที่สามารถรองรับประชากรจำนวนมหาศาลได้อย่างมีประสิทธิภาพ และยังคงความสะอาดและความปลอดภัยไว้ได้อย่างน่าทึ่ง เป็นเมืองที่ผสมผสานความเป็นญี่ปุ่นดั้งเดิม กับความล้ำยุคได้อย่างลงตัวที่สุดครับ
และแล้วก็มาถึง สอง อันดับสุดท้ายครับ ซึ่งขอบอกว่าเป็นเมืองจากประเทศจีนทั้งคู่ อันดับที่ สอง คือเซี่ยงไฮ้ของจีนครับ มีประชากรถึง สี่สิบเอ็ดจุดหก ล้านคน เซี่ยงไฮ้เป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจ การเงิน และการค้าที่สำคัญที่สุดของจีน และเป็นหนึ่งในเมืองที่พัฒนาอย่างรวดเร็วที่สุดในโลก ในช่วงไม่กี่ทศวรรษที่ผ่านมา มีตึกรักฟ้าเสียดฟ้าที่เรียงรายอยู่ริมแม่น้ำหวงพู ความคึกคักของท่าเรือที่ใหญ่ที่สุดในโลก และความทันสมัยระดับโลกทำให้เซี่ยงไฮ้เป็นเมืองที่น่าจับตามอง และเป็นสัญลักษณ์ของความเจริญรุ่งเรืองของจีนยุคใหม่ครับ และแล้วก็มาถึงอันดับหนึ่งครับ มหานครที่ใหญ่ที่สุดในโลก เมือง Guangzhou ของจีนนั่นเองครับ ด้วยประชากรที่มากมาย สูงถึง เจ็ดสิบสองจุดเจ็ด ล้านคน ใช่ครับ คุณฟังไม่ผิดครับ เจ็ดสิบสองจุดเจ็ด ล้านคน ตัวเลขนี้ใหญ่กว่าประชากรทั้งประเทศของหลาย ๆ ประเทศรวมกันเสียอีกครับ Guangzhou เป็นศูนย์กลางการผลิตและการค้าที่สำคัญของจีนและของโลก มีท่าเรือที่ใหญ่เป็นอันดับต้น ๆ และเป็นเมืองที่เติบโตแบบก้าวกระโดดอย่างแท้จริง เป็นภาพสะท้อนให้เห็นถึงการเติบโตทางเศรษฐกิจ และอุตสาหกรรมของจีนได้อย่างชัดเจนที่สุด เป็นเมืองที่ผู้คนหลั่งไหลเข้ามา เพื่อโอกาสทางเศรษฐกิจอย่างไม่หยุดยั้งครับ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกท่านกับ สิบห้า เขตเมืองที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่เรานำเสนอ ตัวเลขประชากรเหล่านี้มันน่าทึ่งจริง ๆ ใช่ไหมครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมืองจากทวีปเอเชีย ที่ครองอันดับต้น ๆ ถึง สิบ เมืองจาก สิบห้า เมืองเลยทีเดียว สะท้อนให้เห็นถึงการเติบโตของประชากร และเศรษฐกิจในภูมิภาคนี้อย่างชัดเจนครับ การที่เมืองเหล่านี้มีประชากรหนาแน่นขนาดนี้ แน่นอนว่ามันมาพร้อมกับความท้าทายหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการจัดการโครงสร้างพื้นฐาน การขนส่ง ที่อยู่อาศัย การจัดการขยะ และสิ่งแวดล้อม หรือแม้แต่การสร้างคุณภาพชีวิตที่ดี ให้กับผู้คนนับสิบล้านคน แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นเครื่องสะท้อนถึงโอกาสทางเศรษฐกิจและสังคม ที่ดึงดูดผู้คนให้เข้ามาแสวงหาชีวิตที่ดีขึ้น ในมหานครเหล่านี้อย่างไม่หยุดยั้งครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ เคยไปเมืองไหนในลิสต์ที่เราเล่าไว้มาแล้วบ้าง หรือมีแผนจะลองไปท่องเที่ยวสัมผัสความยิ่งใหญ่ของเมืองไหนมากที่สุด มาคอมเมนต์มาบอกช่องเมทีได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปสาระความรู้แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญที่สุด อย่าลืมกดติดตามช่องเมทีพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกคอนเทนต์ใหม่จากเรานะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
Please click like and subscribe.